สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับอีเขียวเนาะ มื้อนี้มาขึ้นภูคือเก่าค่ะพี่น้อง กะมาหาเก็บเห็ด มื้อนี้มากับอ้ายทิดสิวสองคนค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิได้เห็ดบ่ ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นว่าเห็ดออกค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดออกว่าซั่น เห็ดละโงก เห็ดทุกอย่างว่าซั่น ก็เลยขึ้นมาค่ะ อยู่ที่ภูหินลาดช่อฟ้า อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ แต่ว่าสิได้หรือบ่ได้นะคะ แต่ก็เบิ่งบรรยากาศ มาฮอดภูแล้วค่ะ มาฮอดแล้วค่ะ ลองเบิ่งนำค่ะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใดกะลองเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้ หรือมันสิเป็นจั่งใดกะมาลุ้นซอยกันกับอีเขียวเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เห็นแล้วค่ะ เบิ่งฮอดภูฮอดนั่นล่ะค่ะ <laughs> ค่ะ มือใหม่ค่ะ ฝึกเฮ็ดค่ะ ค่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งค่ะ ค่ะ ลองเบิ่งย่างไปเรื่อยๆค่ะ ว่ามันสิได้บ่ค่ะ ช่วงนี้ช่วงเข้าภูแล้ว ค่ะ ภูเข้าป่าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหยังล่ะ โอ้ เห็ดละโงก เอาไปเรื่อยๆ อันนี้เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก ไข่ ทางพุ้นเห็ดดินว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง ได้อยู่ เออ สมซาสมลืออยู่ บ่ได้เห็ดละโงกก็ได้เห็ดทั่วไปก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปเรื่อยๆ ก็สิได้ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งก็เก็บค่ะ <laughs> เออ เห็ดพี่น้อง เห็ด
นี่ไข่
แม่นแม่น
นี่เอาหมด
เอาหมดแล้ว มันกำลังเกิด เก็บไปเรื่อยๆ นี่ก็เห็ดดินพี่น้อง ได้หลายดอกแล้ว เห็ดดินออกวันละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ เออ พ้อแต่เห็ดดินพี่น้อง ซาเพิ่นซาโตแท้เนาะ เพิ่นเก็บคือโชคคือหมาน ผู้ขาได้แต่เห็ดดิน ออกจากภูแล้วพี่น้อง สรุปให้เบิ่งเด้อ เห็ดอีเขียวกับไอ้ทิดสิว มื้อนี้ได้เห็ดส่ำนี้ล่ะค่ะ <laughs> ได้เห็ดส่ำนี้ ก็เลยไปหาหน่อไม้ พ้อป่าหน่อไม้ ได้หน่อไม้ฮวกพี่น้องค่ะ มีแต่หน่อน้อยๆ ดอกค่ะ หน่อใหญ่เพิ่นเอาไปหมดแล้วค่ะ ไปเอาขี้เก่าเขาเจ้าค่ะ พอได้ไปต้มกิน อันนี้บ่แม่นหาขายหาหยังค่ะ หาเพื่อปากเพื่อท้องค่ะ คลิปนี้ก็ได้ส่ำนี้ สรุปให้เบิ่ง โอ้ ได้หม้อใหญ่ๆ เติบอยู่ดอก หน่อไม้อันฮวกก็ได้ค่ะ หน่อใหญ่ซุมเพิ่นหาขายเพิ่นเอาไปหมดแล้วค่ะ อันนี้เฮามาสายๆ มาเอาขี้เก่าเพิ่นเนาะ ก็เลยได้ส่ำนี้ค่ะ พอได้อยากได้กินอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้พี่น้องค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะ หลวงปู่เพิ่นลงไปก่อน เพิ่นก็เต็มตาอยู่ จักเพิ่นไปหาจั่งใด อีเขียวบ่เคยได้หลายนำหมู่จักเทื่อ <laughs> โอ้ย ค่ะ หน่อไม้ก็ได้ส่ำนี้ เห็ดก็ได้ส่ำนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทั้งถือกล้องเอาเองทั้งถ่าย จักว่าได้ส่ำใดค่ะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้อีเขียวนำแหน่เด้อค่ะเด้อค่ะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ค่ะ มือใหม่หัดเฮ็ดก็ได้ส่ำนี้ค่ะ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กำลังใจอีเขียวค่ะ เพื่ออนาคตข้างหน้าก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ